วันนี้เราจะมาทำสายคล้องคอเอี้ยมนะคะ ห่อ3สายค่ะ งาน3ชิ้น เอาสายไว้ตรงกลางนะคะ เอาผ้าห่อไว้ข้างล่าง แล้วก็แบ่ง เผื่อหัวท้ายให้เท่ากันด้วยค่ะ เป็นลักษณะนี้นะคะ งาน3ชิ้น ห่อเลยค่ะ พับชิ้นห่อกลับมานะคะ จับงาน3ชิ้นให้เท่ากันค่ะ พับผ้าห่อกลับคืนนะคะ กลับ พับกลับลงมาอย่างนี้นะคะ สายเราก็จะอยู่ตรงกลางพอดีเลย คิ้วค่ะ คิ้วพับ ให้มันขึ้นสันแล้วเราก็คิ้วนะคะ
เดินเส้นคิ้ว
ใช่ค่ะ ข้างบนเราจะทำคิ้วใหญ่ ข้างล่างเราจะทำคิ้วเล็กนะคะ เดินคิ้วเลยค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะมุมอย่างนี้ เราก็พับ เข้าให้มันเสมอกันนะคะ ด้านข้าง พับเก็บมุมด้วยค่ะ เก็บมุม เพื่อที่ด้านข้างจะได้เท่ากันนะคะ แบบนี้ค่ะ
ให้มันโค้งรับกันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นคิ้วเล็กค่ะ ดูผ้าให้เรียบนะคะ ค่อยๆทำมาเลย แล้วเราก็จะมา จับผ้า2ชิ้นบนให้เท่ากันนะคะ แล้วก็พับกลับเข้าไปให้มันเสมอกันรับขอบกันค่ะ แล้วก็พับเก็บมุมเหมือนเดิมค่ะ ถ้าไม่พับเก็บมุมมันจะโผล่นะคะ นี่ค่ะ ลักษณะนี้ นี่ค่ะ เก็บมุม ด้านขอบเราก็จะเดินคิ้วใหญ่ค่ะ แต่งมุมให้สวยค่ะ นี่ค่ะ
หน้าตาสำเร็จก็จะประมาณนี้นะครับ
เราก็จะได้คิ้วใหญ่ข้างบนด้านข้างอย่างนี้นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นคิ้วเล็ก ห่อสับ คล้องคอค่ะ แล้วเราก็ไปติดกระดุมนะคะ เรียบร้อยค่ะ ใส่เยี่ยม แล้วก็ มีถุงเยี่ยม
มีกระเป๋า
สองข้าง แล้วก็เจาะแบ่งครึ่งนะคะ ผ้ากันเปี้อนน่ารักน่ารักไว้ใช้ในครัวค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไปเจาะรังดุม2 เม็ดก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ
คล้องคอหน่อยดูคะ
<laughs>
อ๋อ
พร้อมใช้งานเลยค่ะ ถ้าติดกระดุม
โอเค
ผูกเอวนะคะ